เราพูดจริงๆเราอยากให้มีผู้ปฏิบัติให้เห็นผลจากการปฏิบัติของพุทธศาสนา ซึ่งเป็นศาสนาที่ยืนยันเรื่องมรรคผลนิพพาน ให้ได้ ปฏิบัติให้รู้ธรรมเหล่านี้เป็นขั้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 นมา เราพูดจริงๆนะมันเป็นยังไงอยู่ในใจพูดจริงๆนะแต่ว่าหารมันก็เลยหาร ว่ากล้าเลยกล้าเข้าใจไหมเพราะความจริงนี่ปั๊บทีนี้ไม่ต้องหาใครไปเป็นพยานผางนี่ออกเลยนะ นี่เราอยากได้เห็น ผู้ปฏิบัติตามอรรถธรรมตั้งแต่พื้นขึ้นไปพวกประชาชนก็มีผู้รักใคร่ใฝ่ธรรมยินดีในฌานในศีลภาวนาตามขั้นตามภูมิของตน เอาละที่ผู้ปฏิบัติธรรมเขาจะมุ่งหน้าต่อการปฏิบัติ โดยถ่ายเดียวฟังตัวโดยถ่ายเดียวไม่ต้องเอางานการของฆราวาสญาติโยมของโลกของสารมายุ่งเพราะงานก่อนนั้นชาตินี้เป็นเรื่องของโลกเป็นเรื่องของกิเลส ไม่ใช่เรื่องของพระไม่ใช่เรื่องของธรรม ให้มีแต่ผู้ปฏิบัติอย่างนี้ ออกมาจากป่าเงื่อนเขาอยู่นี่นะ เพราะนั่นเป็นที่จะตักตวงว่าจะทำให้ประจักษ์กับใจออกมาประกาศให้โลกเห็นเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้า ที่เสด็จออกมาจากป่ามาสอนโลกนั่นฟังดิ ขณะนั้นองค์นั้นองค์นั้นออกมาจากป่านั่นเขาอยู่นั่นที่นั่นที่นี่ล้วนแล้วตั้งแต่บำเพ็ญเต็มหัวใจหัวใจมา ตามขั้นภูมิของตัวเองที่ปฏิบัติได้นะ พระการปฏิบัติทำตามแนวทางที่ท่านทรงแสดงไว้ว่าสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้วนี่คือทางนี้แน่วเลยนะ ไอ้พวกปฏิบัตินี่มันเขลมันออกนอกลู่นอกทาง ท่านก็เอาความนอกลู่นอกทางซึ่งเป็นเรื่องของกิเลสมาโจมตีธรรม มาปฏิบัติไม่มีมรรคมีผลไม่มีบาปมีบุญไม่มีมรรคผลนิพพานมันเอาขวางน้ำเอาถังขยะอยู่นอกสายทางที่เพื่อมรรคผลนิพพานออกมาโจมตีธรรม ใครมันก็เป็นอย่างนั้นแหละชาวพุทธเรานะ พวกอื่นเขาไม่ค่อยพูดอะไรพวกชาวพุทธเรานี่มันเป็นชาวผีโจมตีพุทธเอง ตัวไม่ปฏิบัติแล้วไปให้คะแนนไปตัดคะแนนพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาองค์เอกและปฏิบัติมาถึงขั้นสลบสลายเนี่ยมันฟังได้ไหมพิจารณาสิ คนหนึ่งเอาแทบจมแทบล้มแทบตาย ผลจึงประจักษ์เต็มพระทัยขององค์ศาสดามาประกาศคำสอนโลกเต็มด้วยมรรคด้วยผลมรรคผลนิพพานสมบูรณ์แบบพุทธศาสนาคือตลาดแห่งมรรคผลนิพพาน 100% เสมอต้นเสมอปลายตลอดมาขอให้มีผู้ปฏิบัติไปตามเถอะนะ นี่ไม่ดีพระพุทธเจ้านิพพานแล้วจะมาประกาศตัวให้เห็น ปฏิบัติตามธรรมที่สากลเนี่ยไปถ้ามันผิดเลยให้มาตีหน้าผากสากลเลยถึงขนาดนั้นนะความท้าทายแห่งความจริงของพระเจ้าที่ทรงประจักษ์ในพระทัยมาสอนโลกนี้นะ นี่มันไม่มีผู้ปฏิบัตินะครับไม่ปฏิบัติก็มีแต่ความขี้เกียจขี้ค้านเนี่ยกระทับถมโจมตีไปด้วยความขี้เกียจของตนว่าปฏิบัติไปก็ไม่ได้ทำดีไปดีทำบุญไม่ได้บุญไปอีกนะแล้วทำบาปไม่ได้บาปก็ต้องหมุนสบาปก็อีกจมลงไปอีกทำบุญไม่ได้บุญไม่สนใจที่ทางบุญทางกุศลที่จะขึ้นสู่มรรคผลนิพพานเนี่ยในตอนนั้นมรรคผลนิพพานไม่มีไม่แต่โจมตีตีธรรมของศาสดาองค์เอกเรียกพวกที่ออก ตามช่วงตามฐานนอกทางของศาสดาที่สอนไว้เพื่อมรรคผลนิพพานมันอยู่ข้างๆแล้วมันเข้ามาโจมตีศาสนาของเราทางเดินของพระพุทธเจ้าที่สอนโลกให้พ้นทุกข์พ้นทุกข์นี่นะมันเป็นอย่างนั้นไง ทีนี้เวลามันไม่ปฏิบัติมันก็จะได้เห็นอะไรยังทางไปเดียวเอาไปที่ไปเมืองอุดรไม่มีใครไป มันก็ไม่ถึงใครไม่ไปก็ไม่ถึงอุดรถ้าไปทางตามทางอุดรมันจะไปไหนทางปีกทางแวะก็บอกไว้หมดแล้วคุยหมายป้ายทางเขาเขียนไว้เรียกว่าแผ่นป้าย ด้วยความปลอดภัยถึงจุดหมายปลายทางเขียนป้ายไว้สองข้างทางข้างทางแยกนั้นไปนั่นแยกนั้นนั้นทำลูกศรแยกไว้ไปอันนั้นไปตรงนั้นลูกศรโกงแนวนะนี่คือทางที่จะไปสู่จุดหมายปลายทางเข้าใจไหมถ้าเราเดินตามทาง ที่เขาติดไว้สองฝากทางแล้วจะถึงที่จุดที่หมายธรรมของพระเจ้าก็ฉันนั้นเหมือนกันทางโล่งนี่บอกทางปีกทางแวะอย่าออกทางนั้นอย่าออกทางนี้ ถ้าจะไปสวรรค์ปฏิบัติแบบนั้นแบบนั้นไปนิพพานแล้วก็มีแบบนั้นแบบนั้นถึงไม่มีลูกศรมันก็เป็นเครือเกี่ยวลงไปอย่างเงี้ย พุ่งออกมรรคผลนิพพานเป็นทางหลวงใหญ่กงเข้าใจไหมเนี่ย นี่ละ เราอยากเห็นผู้ปฏิบัติ มีแต่ผู้มาเหยียบย่ำทำลายพระพุทธเจ้านะ มากยิ่งกว่าที่จะส่งเสริมพระพุทธเจ้ายอมรับบาปรับกรรมทั้งหลายตามทางของศาสดานี่นะ แล้วมันมาลบบาปลบกรรมลบ อะไรทั้งหลายที่เป็นมงคลทั้งหมดเอาตั้งแต่มูแต่พูดโปะหัวมัน แล้วไปที่ไหนมันก็มีแต่ความเดือดร้อนไอ้ความเดือดร้อนมันก็ไม่ตำหนิธรรมก็ไม่ตำหนิกิเลสว่าตัวหักหลงไปตามกิเลสมันก็ต้องจมแล้วที่มันต้องเดือดร้อนที่มันไม่ไปโทษนะมันกลับมาโทษธรรมอีกเลยฟังทุนะกิเลสมันหาแต่เรื่องโจมตีธรรมเอาทีนี้สรุปเข้ามา เราอยากเห็นผู้ปฏิบัตินะ เนี่ยที่ว่าเนี่ยพระออกมาจากที่ต่างๆมาเราเทศสอนโลกเราก็เทศพอแล้ว นี่เข้า5 ปีแล้วนะตั้งแต่ก่อนจะเทศมาตั้งแต่พูดให้มันเต็มยศ 2493 เริ่มพระเณรเข้าเกาะหลีกหลบหลีกเข้าในป่าในเขาที่ไหนก็ติดตาม จนกระทั่งเลยเกาะกันมาติดมาแล้วก็มาโยมแม่บวชแล้วก็เหมือนวัวนั่นแหละ ผูกแม่ไปแล้วลูกไม่ต้องผูกมันก็ติดอยู่นั่นเองลูกกับแม่เนี่ยที่เอาแม่มาบวชมันก็พันที่นี่ก็ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยเทศมาตั้งแต่เริ่มเทศมาตั้งแต่93นะ เนี่ยหมู่เพื่อนติดตามตลอดตั้งแต่กำลังเร่งความเพียรอยู่นั้นหมู่เพื่อนก็ติดตามสลัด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 ไม่ยอมให้ใครติดตามไปคนเดียวคนเดียวพุ่งพุ่งตลอดเวลาท่านทั้งหลายฟังสิ นี่แหละการปฏิบัติของเราเอาเป็นตายเขาจริงๆนะมาสอนโลกจึงสอนด้วยความอาถรรพ์ชาญชัย สอนอย่างไม่สกฐานเมื่อก้าวเดินตามธรรมแล้วก็เห็นตามนั้นตามนั้นตามนั้นสงสัยที่ไหนป้ายบอกไว้หมดเนี่ยเอาแยกให้เห็นก็เห็นเข้าใจไหมล่ะทีนี้เวลา มีการเทศนาว่าการเกี่ยวกับพระนี่เราอยากให้พระมามากเอา ตั้งแต่ผู้ปฏิบัติเป็นพื้นเอาพระเรานะแล้วตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ประชาชนญาติโยมกันไปมันจะเป็นเครื่องดึงดูดจิตใจอันนี้ธรรมะอันนี้ออกไม่ต้องบอกนะ อันนี้เป็นขั้นเป็นขั้นผู้นี้ปฏิบัติอยู่ในขั้นสมาขั้นสมถะขั้นนี้ขั้นสมาธิขั้นนี้ขั้นวิปัสสนาวัดวิปัสสนาเป็นชั้นชั้นชั้นจนกระทั่งถึงวิมุตติหลุดพ้นนู่น ให้มีเป็นขั้นขั้นในหัวใจของพระมาทางนี้จะออกเองคุยจริงๆนะ ก็มันเราจะออกอยู่แล้ว แล้วธรรมะนี่มันจะไหลไปเลยทีเดียวไม่คุยนะท่านทั้งหลายให้ดูเอาเนี่ยหลวงดูหน้าหลวงตาซะหลวงตามาโกหกท่านทั้งหลายหรือมันไม่ไปไหนมันก็มองไปเห็นกลางแหไปเนี่ยมองลงไปนี่ก็ขี้หมูอันนี้ก็ขี้หมาแล้วมันจะทอดแหลงไปได้ยังไงเข้าใจไหม กลางไปก็เหนื่อยแขนเปล่าเขาทิ้งแหแต่ก็นอนสบายจ้ะสร้างโคตรมันเถอะว่างั้นเข้าใจไหม ถ้าลงมันตรงนี้ปลานั้นตรงนั้นปลานั้นมีคู่ ดีดน้ำขึ้นมาเนี่ยเป็นเหมือนจระเข้นี่ผึ่งเลยแหที่กลางไว้แล้วนี่พันกันเลยพันกันเลยทำนี่เหมือนกับแหกลางเอาไว้ ที่ว่าปลานั้นหมายถึงว่าผู้ปฏิบัติทั้งหลายนี่ เป็นชั้นชั้นชั้นมาแล้วอันนี้มันจะวิ่งถึงกันออกกันผึ่งผึ่งผึ่งเลยเปิดโล่งโล่งโล่งมรรคผลนิพพานมีหรือไม่มีมีเลยมีเปิดประกาศไปในตัวเลยพระพุทธเจ้าสอนมาอย่างนี้นี่ปฏิบัติมาอย่างนี้เห็นอย่างนี้รู้อย่างนี้ถ้านั่งมารับออกรับกันปึ๋งปึ๋งปึ๋งเลยเนี่ยทำพระพุทธเจ้าอัดอั้นตันใจที่ไหนครอบโลกธาตุนั่น เมื่อไม่มีก็เหมือนน้ำในเต็มถังสะอาดขนาดเต็มสุดสุดยอดแล้วน้ำเหล่านั้นไม่สมควรที่จะชะล้างสิ่งสกปรก ที่ไม่เหมาะสมกันกับน้ำน้ำก็ต้องเก็บไว้อย่างนั้นนะเมื่อถึงการควรน้ำกับสิ่งที่จะชะล้างกันมันจะออกหากันทันทีทันทีที่ไม่ดีคว่ำถังเลยเข้าใจไหมล่ะ อันนี้ก็เหมือนกันธรรมพุทธเจ้าเป็นธรรมะที่คว่ำพระไตรปิฎกเลย ออกมาสงเคราะห์สัตว์โลกไหลเข้าสู่หัวใจสัตว์โลกสัตว์โลกมองเห็นบุญเห็นบาปเห็นอรรถเห็นธรรมตามทางศาสดาแล้วก็ยิ่งมีแต่กำลังใจที่คนเราเมื่อมองไปไหนก็มีแต่ความมืดความบอดฟังอะไรก็มีแต่เรื่องฟืนเรื่องไฟมาเผาไหม้กันไม่ได้มีความรื่นเริงบันเทิงที่เกิดจากกิเลสตัวที่โลกเป็นบ้ากับมันนั้นแม้นิดหนึ่งเลยเกิดจากธรรมแต่ไม่สนใจกับธรรมธรรมก็ไม่มีสินั่นเอาที่สรุปลงไปผู้ครองอรรถครองธรรมผู้มีความสงบเย็นเวลานี้อยู่ในแดนพุทธศาสนาของเราขอชี้เลยว่าอยู่ในวงปฏิบัติ ท่านอยู่ในป่าในเขาตรงไหนเงียบๆนั่นละท่านครองอรรถครองธรรมท่านปฏิบัติรักษาใจตัวดีตัวดิ้นตามอำนาจของกิเลสใสไปใสไปท่านตีต้อนตีต้อนนะท่านสงบสงบร่มเย็นอยู่ในป่าในเขาเงียบๆเหมือนผ้าคีริ้วแต่เป็นผ้าคีริ้วห่อทอง ของผู้ปฏิบัติเพื่อธรรมมีอยู่ทุกแห่ง ในวงปฏิบัติเฉพาะอย่างยิ่ง สายหลวงปู่มั่นเรา นี่แหละผู้ทักตวงมรรคผลนิพพานท่านเงียบๆนะนู่นเวลาไปถึงครูบาอาจารย์ออกมาถึงรู้ องค์นั้นปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนั้นนั้นองค์นั้นเป็นอย่างนั้นนั่นนี่เป็นผลออกมาแล้วเท่านี้ก็ออกรับกันปุ๊บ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 เลยนั่นพอจบนั้นก็เงียบ ออกไปหาประชาชนญาติโยมกันหลับหูหลับตาไปเสียเขาบอดแล้วก็บอดเขาหนวกแล้วหนวกเหมือนไม่รู้ไม่ชี้เนี่ยพอถึงที่จะเปิดออกเลยเข้าใจที่พี่น้องหลายมานี่แหละธรรมของพระพุทธเจ้าคงเส้นคงวาหนาแน่นเปิดอ้าอยู่ตลอดท้าทาย ว่าธรรมนี่เอาจิตรู้ดูเอาปฏิบัติไปสิ ถ้าตถาคตจึงปรารถนามาตั้งเท่ากี่อสงไขยผิดไปแล้วให้เอาพระพุทธเจ้าทั้งหลายมาฆ่าต้มลงทะเลให้หมดเสีย แต่นี้องค์ไหนก็แบบเดียวกันหมดรู้อย่างเดียวกันเห็นอย่างเดียวกัน จ้ากันไปหมดแล้วจะเอาองค์ไหน มาลงทะเลนอกจากเอาพวกเราที่หูหนวกตาบอดนี่ลงให้มันหมดหมูหมาเป็ดไก่มันเลี้ยงไว้ที่บ้านที่เรือนเอาลงจมทะเลมันโง่เหมือนเจ้าของมันนะเข้าใจไหมเอาลงทะเลลงให้หมดเหาอยู่บนหัวมันเอาลงไปมันไปด้วยกันก็ผมเจ้าของมันล่ะเท่านั้นเองที่เหมาะนะที่จะเอาพระพุทธเจ้ามาลงทะเลหลวงมาพูดสอน ไม่ถูกต้องตามธรรมนี้ไม่มีเราตัวเท่าหนูนี่มันรับปุ๊บหมดเลยทีเดียวนะยอมกราบพระพุทธเจ้าจี้พระองค์ตรัสรู้มานี่พอจ้ากันไปนี้มันเป็นทะเลหลวงไปหมดเลย พระพุทธเจ้าองค์ไหนไหนเหมือนเราดูน้ำในมหาสมุทรมือจ่อลงไปปั๊บนี่มันกระเทือนถึงมหาสมุทรทั้งหมดเลยจ่อลงไปก็หมายก็ว่าตรัสรู้ธรรมปึ่งนั่นเนี่ยก็กระเทือนพระพุทธเจ้าทั้งหลายซึ่งเป็นเหมือนกับน้ำมหาสมุทรแล้วจะไปถามพระพุทธเจ้าหาอะไร ดูเราจ่อมหาสมุทรถามมหาสมุทรทำไม ก็แบบเดียวกันนั่นแหละนี่แหละธรรมพระพุทธเจ้าสอนร้อนอยู่อย่างนี้นะ มันหูหนวกตาบอดพวกเรามันจะพากันจมด้วยอำนาจของกิเลสนะมันไม่ยอมเข็ดยอมหลาบนะไอ้เรื่องกิเลส ทรมานคนนี่นะถ้ามาดึงขึ้นอะไรดึงขึ้นอะไรมันก็ไม่ ยอมฟังเสียงนะจมไปจมไปดีไม่ดีเก่งกว่าศาสดาเสีย มาขัดขวางศาสดามาตัดทอนศาสดามาตัดคะแนนที่ให้คะแนนไม่ค่อยมีนะกิเลสไม่มีแต่ตัดคะแนนตัดคะแนนเหยียบจมลงไปเท่านั้นนะ ทำท่าน เป็นของบริสุทธิ์สุดๆแล้วเพราะว่าสวากขาธรรมแปลว่าอะไรแปลว่าตัดไว้ชอบแล้ว ทุกแง่ทุกมุมไม่ว่าทำขั้นใดภูมิใดตลอดถึงนรกอเวจีขึ้นมาถึง แดนนิพพานไม่มีบกพร่องเลยในธรรมพระพุทธเจ้าทรงรู้ทรงเห็นหมดสอนตามนั้นเลย เนี่ยเป็นขนาดนั้นนะ แล้วจะไม่เรียกว่าสวากขาธรรมตัดไว้ชอบได้ไงไม่มีผิดมีพลาดนะ พากันตั้งใจประพฤติปฏิบัตินะนี่พระท่านมานี่ก็ท่านก็มาทางฝ่ายปริยัติแต่เขาจะเทศสอนธรรมดา ทางฝ่ายปฏิบัติเราอยากพบอยากเห็น ฝ่ายปฏิบัตินะ ปฏิบัติมามีอรรถมีธรรมเข้ามาการเทศสะดวกคือเทศตามหลักความจริงพุ่งพุ่งพุ่งเลย เทศทั่วไปสเปะสปะเป็นอย่างหนึ่งนะ ตีทางนี้บ้างตีทางนั้นบ้างตีทางนี้บ้างถ้าตีแรงมันจะถูกหัวเด็ก ตีแรงไปจะถูกหัวคนแก่เข้าใจเหรอทีนี้ไอ้ตัว มหาโจรมันแอบอยู่หัวเด็กมันก็ตีไม่ถูกมันนะทีเข้าใจไหมมันก็สนุกพองถั่วเลยสินั่นล่ะถ้าตีผู้ที่ต้องการอรรถธรรมอย่างจริงจังและใส่ผางกิเลสจุดไหนพังเลยพังเลยนั่น อย่างนั้นนะต่างกันนะ นี่เราก็แทบสอนโลกมาซึ่งระยะนี้ก็ถึง5 ปีแล้วกำลังจะถึง5 ปีสอนแต่แล้วแกงหม้อใหญ่สอนมากที่สุดแกงหม้อเล็กคือสอนพระเจ้าประสงค์มีจำนวนน้อยตามสถานที่มีพระตั้งใจปฏิบัติธรรมะเหล่านี้จะออกเองออกเองออกเองถ้ามีแต่พระปฏิบัติแล้วล้วนนี่พุ่งเลยทีเดียวเนี่ยมีไม่มีธรรมอย่างว่างั้นนะ หาจำนะวันนี้ก็ได้มาทองคำเอาสิ่งที่จบมาข้อนั่นแหละนะ นี่สรุปทองคำเมื่อวานนี้ได้1 บาท46 ตังค์ดอลลาร์ได้25 ดอล นี่เราที่ได้เมื่อวานวันนี้ตั้งเข้าแล้ว5 บาทแล้วนี่นะ ขึ้น5 บาท6 บาทนี่แล้วนะ เข้าใจหรือ5 บาท6 บาทพวกนี้มันไม่ได้มีวาสนามันไม่ได้ยินนะนิทาน5 บาท6 บาทได้ยินไหมพวกอยู่แถวศาลาเนี่ยเราจะได้สัตว์แม้แต่ผู้ว่าก็ไม่ได้ยินอย่าว่านั่นเลยอย่าว่าแต่พวก ลูกๆหลานๆเนี่ยผู้ว่าก็ไม่ได้ยินนิทานอันนี้นะนิทานนี่ของขันดีฟังนะเริ่ม เนี่ยบ้าน น้องกระปาก บ้านทุกวันนี้ก็ยังอยู่นั่นแหละ เรียกว่านิทานสดบ้านน้องกระปากเขาเลี้ยงวัวฝูงไว้เต็มอันนี้ก็พวกพ่อค้าเขาก็ไปซื้อวัว มันก็ไปซื้อวัวแล้วก็ บ้านของทางภาคอีสานเราส่วนมากมันบ้านมันสูงเข้าใจไหมล่ะข้างล่างพวกวัวพวกควายอยู่ใต้ถุนข้างบนคนอยู่ ไม่เหมือนทุกวันนี้อันนี้เลี้ยงวัวฝูงไว้เต็มเลยอันนี้พวกพ่อค้าเขาก็ มาซื้อวัวฝูงมาเจ้อันนี้วัวฝูงเนี่ยเขามาถอมมาต่อรองกัน ทางเจ้าของบ้าน วัวเนี่ยเจ้าของบ้านจะเอา4 บาท ทางผู้ต่อเขาให้3 บาทตัวหนึ่งตัวหนึ่งให้3 บาทตัว ขนาดไหนก็เขาก็ให้ตามนั้นนะบ้าง ผู้พ่อค้าเขาก็ให้ตัวหนึ่ง3 บาททีนี้ไอ้ เจ้าของวัวก็จะเอา4 บาท4 บาทนั่งแบบนี้นั่นเข้าใจไหมให้ดูตัวอย่างนะ ดูตัวอย่างนั่งแบบนี้แล้วปล่อยหำด้วย นั่งแบบนี้มาที่เดียวนั่งอยู่บนชานเข้าใจไหมบ้านอยู่ข้างล่างชานนี่เข้าในบ้านเข้าในเรือนนะ พอเมียขึ้นมาแล้วที่ทางนี้ก็ซัดกันอยู่คนนั้นก็จะเอา3 บาทคนนี้ก็จะเอาคนนั้นจะให้3 บาทคนนี้จะเอา4 บาทอยู่นี่เมียมันขึ้นมาแล้วที่นี่พอขึ้นมามาเห็นหำผัวเนี่ยเข้าใจไหมอายชาวบ้านเขาเลยขยิบตาใส่ผัวเข้าใจไหม เห็นหำผัวผัวจะไม่รู้ตัวยัง4 บาท4 บาทอยู่ไปไหม ทางเมียไม่เห็นหำผัวเลยอายบ้านเขาก็เลยขยิบตาใส่ผัวพอเห็นเมียขยิบตาใส่นึกว่าเมียขึ้นราคา พอเมียขยิบตาแล้วเมียก็เข้าห้องฟังงั้นนะเข้าในเรือน ทางนี้ก็ว่า4 บาททีแรกนะพอเห็นเมียขยิบตาก็5 บาท5 บาทไปเลย5 บาท5 บาทโอ้ยมันพูดยังไงตั้งแต่4 บาทก็ลงกันไม่ได้มันยังไงกันนี่นี่ขึ้น5 บาท6 บาทไปแล้วพวกเราเขาก็เลยลงไปเขาก็ลงไปแล้วเมียก็ออกมาที่เขาให้3 บาทมันก็ควรขายแล้วทำไมไม่ขายเขา ก็ แกขยิบตาใส่ฉันนึกว่าให้ขึ้นราคาฉันก็ขึ้นราคาที่ก็ขยิบตาที่ก็ปล่อยหำไม่ก็เห็นมันอายเขาโอ้ยเสียดายเสียดายเขาไปแล้วเข้าใจไหมเขาไปแล้วตกลงก็5 บาทก็ไม่ได้6 บาทก็ไม่ได้เป่าเป่าเฉยๆเอาละจบแล้ว นี่ได้ทองมานี่5 บาท6 บาทเขานิทานเลยเอาละพอ
ดอลลาร์15
นี่5 บาท6 บาทเนี่ย
15 ดอล
โอ้เก่าจ้าดีเว้ย เอาละเอามา นี่ถึง1 บาทนั่นเอามา นี่กี่คน